สวัสดีครับ GARAGEsociety ครับสำหรับใน อี พี นี้จะพามาดูงานพื้นฐานรถยนต์นะครับ คันนี้จะเป็น Hyundai STARIA มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและกรองน้ำมันเครื่องนะครับ หลายๆผู้ใช้รถอาจจะพบว่างานง่ายๆ งานพื้นฐานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำไมมีการผิดพลาดกัน จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้นะครับ งานประเภทนี้เป็นงานที่ต้องใช้ความใส่ใจ ซึ่งมีความสำคัญมาก เพราะว่าเมื่อไรเกิดการผิดพลาดแค่จุดเล็ก อาจทำให้เกิดการเสียหายในจุดใหญ่ เดี๋ยวขอตัดเข้ามาในส่วนของหน้างานนะครับ จะพาไปดูกรองน้ำมันเครื่องของ Hyundai STARIA ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของกรองน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำมันเครื่องชนิดนี้ครับ รถที่ใช้งานในบ้านเราที่เป็นยูโรห้า ยูโรหกขึ้นไป น้ำมันเครื่องมีความสำคัญนะครับ เพราะเครื่องยนต์ที่เป็นยูโรห้า ยูโรหกขึ้นไปจะมีการติดตั้งกรองอนุภาคไอเสีย หรือที่เพื่อนๆสมาชิกเคยได้ยินว่าตัวกรอง ดี พี เอฟ นะครับ รถที่เป็นยูโรห้า ยูโรหกขึ้นไปจำเป็นจะต้องใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ที่เป็นเกรด เอ ซี อี เอ ซี สาม นะครับ เพราะน้ำมันเกรดนี้จะมีความเหมาะสมกับรถที่เป็นยูโรห้า ยูโรหก ที่มีการติดตั้งตัวกรองอนุภาคไอเสีย หรือตัวกรองเขม่าไอเสีย ดี พี เอฟ นะครับ น้ำมันเกรดนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานของกรอง ดี พี เอฟ ในรถของเรา จุดนี้ก็จะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นข้อมูลที่จะฝากไว้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวกรอง ดี พี เอฟ กัน จุดที่เพื่อนๆสมาชิกเห็นลูกใหญ่ๆนี้จะเป็นแคตตาลิติกและกรอง ดี พี เอฟ นะครับ จะอยู่ติดกัน จะต่อออกมาจากทางด้านโครงหลังของตัวเทอร์โบ กรองตัวนี้จะใช้กับรถในบ้านเราที่เป็นยูโรห้าขึ้นไปนะครับ จะกรองเขม่าที่มีความละเอียดมากๆนะครับ ตัวนี้ทำให้เกิดมลภาวะที่สะอาด ก็เป็นกระบวนการตามมาตรฐานที่อยู่ในรถยูโรห้าหรือยูโรหกที่มีวิ่งในทางต่างประเทศกันนะครับ ตัดมาที่ข้อมูลของ STARIA รถรุ่นนี้เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกรองน้ำมันเครื่องจะใช้น้ำมันอยู่ที่เจ็ดลิตรนะครับ เชื่อว่าผู้ใช้รถหรือผู้ปฏิบัติงานเองเคยพบปัญหาว่ามีการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องแล้วเกิดน้ำมันเครื่องรั่วซึมของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าสาเหตุอาการเป็นอย่างไร หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่าเป็นที่โอลิงไม่ดีหรือว่าเป็นที่ผลิตภัณฑ์นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วที่ได้ทำการทดสอบพิสูจน์มาหลายๆคันแล้วจะพบว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากผลิตภัณฑ์ จุดนี้จะเป็น เสื้อกรองน้ำมันเครื่องนะครับของ hyundaistaria จะเป็นพลาสติกแข็ง ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องจะต้องทำการเปลี่ยนโอลิงของเสื้อกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้ ปกติจุดนี้จะไม่ค่อยมีใครสังเกตนะครับ เดี๋ยวดูจุดที่ผมชี้ ที่เสื้อกรองตรงนี้จะเขียนว่า สามสิบห้า นิวตัน เอส ดับเบิลยู ยี่สิบสี่ เลขนี้ก็คือ ค่าแรงขันของบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ ค่าแรงขันอยู่ที่ สามสิบห้า นิวตันนะครับ นี่คือจุดที่ทำให้มีการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องแล้วเกิดการรั่วซึมนะครับ จุดต่อไปหมุนที่ตัวเสื้อกรองนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกลองสังเกตดู พอหมุนเสื้อกรองปุ๊บ อีกด้านเราจะพบว่า มีตัวเลขสลักไว้ที่เสื้อกรอง จะสลักไว้ว่า สิบ นิวตัน เอส ดับเบิลยู หก นะครับ ตรงนี้จะเป็นค่าแรงขันของน็อตตูดกรอง เป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์หกนะครับ ค่าแรงขันของน็อตตัวนี้จะอยู่ที่ สิบ นิวตันเท่านั้น นี่นะครับ จะมากับในอะไหล่ชิ้นใหม่ ตรงนี้เลยเป็นจุดที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องแล้วเกิดการรั่วซึม เพราะบางทีเสื้อกรองเป็นพลาสติก ขันแน่นเกินไป อาจทำให้เกิดการแตก การร้าว ขันน้อยเกินไป ขันไม่ถึงค่าแรงขันที่กำหนด ก็ทำให้โอลิงไม่สามารถกักแรงดันอยู่ ตัวนี้คือเป็นสาเหตุหลักนะครับ ที่ทำให้เกิดการรั่วซึมของกรองน้ำมันเครื่องหลังจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ส่วนเรื่องความเสียหายก็เป็นที่ทราบๆกันนะครับ งานพื้นฐานจุดเล็กๆ ถ้าเกิดการเสียหายก็น่าจะเป็นปัญหาจุดใหญ่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้ในเรื่องของเกรดน้ำมันเครื่องสำหรับรถยูโรห้า ยูโรหก ขึ้นไป แล้วก็จุดเล็กๆ รายละเอียดเล็กๆนะครับ ที่อาจจะต้องใช้ความใส่ใจนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวไว้พบกัน วันนี้สวัสดีครับ